สอทเสนอรัฐบาลเพิ่มเงินคนละครึ่งเป็นคนละ ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะหลายฝ่ายก็ยังคงแสดงความเป็นห่วงในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบใหม่นะคะ ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบรุนแรงทำให้มีผู้ที่ตกงานเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากล่าสุดประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เสนอให้รัฐบาลเร่งพิจารณามาตรการช่วยเหลือเพิ่มวงเงินคนละครึ่งเป็น ห้าพัน บาท และก็ขยายโครงการเฟส สาม รวมถึงอาจจะต้องกู้เงินเพิ่มอีกจำนวน หนึ่งถึงสอง ล้านล้านบาท ซึ่งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ทำให้รัฐบาลต้องงัดยาแรงใช้มาตรการเข้มงวดเพื่อจำกัดวงและลดการแพร่เชื้อให้ได้เร็วที่สุด ทั้งปิดสถานที่ต่างๆ รวมทั้งคุมเข้มการเดินทางซึ่งส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจนายสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือสอท ก็ได้เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ สิ่งที่น่ากลัวก็คืออาจมีคนตกงานเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก จากธุรกิจที่ต้องปิดกิจการตามคำสั่งของรัฐ หรือได้รับผลกระทบในด้านต่างๆ เช่น ร้านอาหาร ธุรกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ คล้ายช่วงระบาดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ขณะที่ภาคท่องเที่ยวยังอยู่ในภาวะยากลำบากส่อตกงานจำนวนมากอีกครั้ง โดยเสนอว่ารัฐบาลควรเร่งพิจารณามาตรการช่วยเหลือเพื่อประคองสถานการณ์ เช่นอาจเพิ่มวงเงินให้กับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง หรือออกโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สามขึ้นมาใหม่ โดยขยายวงเงินจาก สามพันห้าร้อย บาท เป็น ห้าพัน บาท ในช่วงระยะเวลา สาม เดือน หรือเพิ่มระยะเวลาโครงการที่กำหนดสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้เศรษฐกิจยังขับเคลื่อนไปได้ในสถานการณ์ที่ไทยต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ที่อาจรุนแรงขึ้น ส่วนตัวยังคงเสนอให้รัฐบาลกู้เงินเพิ่มจำนวน หนึ่งถึงสอง ล้านล้านบาท จากปัจจุบันรัฐบาลกู้แล้วจำนวน หนึ่ง ล้านล้านบาท เพื่อความอุ่นใจ เพราะสถานการณ์ไม่แน่นอนอาจลุกลาม เอกชนห่วงเรื่องนี้มาตลอด การมีเงินอยู่ในมือมีมากพอเพื่อใช้แก้ปัญหาย่อมดีกว่าเงินไม่พอ ขณะที่ดอกเบี้ยในเวลานี้ค่อนข้างถูกหากกู้มาแล้วไม่ใช้ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นภาระมากนัก ทั้งนี้ในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน สาม สถาบัน หรือกกร ในวันที่ หก มกราคมนี้ จะมีการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจอีกครั้ง ซึ่งดอกเตอร์ณนฤทธิ์ พิศลยบุตร นักวิชาการอาวุโสสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย หรือ ที ดี อาร์ ไอ ก็ได้กล่าวถึงมาตรการในการระงับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลรอบนี้ที่งดใช้มาตรการล็อกดาวน์ทุกจังหวัดทั่วประเทศ แต่ให้ท้องที่ออกคำสั่งทางปกครองในการดูแลพื้นที่ของตนเอง แต่หลายคนมองว่ามาตรการที่ออกมาก็คล้ายคลึงกับการล็อกดาวน์ โดยดร.ณนฤทธิ์ระบุว่ามาตรการในการระงับการระบาดรอบนี้ คาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในแง่มูลค่าภาพรวมเท่ากับรอบที่แล้ว เนื่องจากมีการแบ่งระดับการเฝ้าระวัง และกิจกรรมทางเศรษฐกิจในจังหวัดที่มีการระบาดของโรคน้อย ก็ยังคงทำกิจกรรมได้อยู่ แต่กลุ่มที่น่ากังวลสำหรับการระบาดรอบใหม่นี้ก็คือ กลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่ในช่วงโควิดรอบแรกอาจจะนำเงินทุน เงินออม ที่มีการอุ้มธุรกิจไว้ แต่เชื่อว่าในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป อาจจะได้เห็นผู้ประกอบการขาดทุนจนปิดกิจการและเลิกจ้างพนักงานเพิ่มอีก นักวิชาการรายนี้ก็เสนอต่อนะคะว่า รัฐบาลต้องนำงบประมาณจากก้อนพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ที่ยังคงเหลืออัดฉีดเป็นเงินให้เปล่าอุดหนุนไปยังพื้นที่จังหวัด หรือพื้นที่รัฐบาลสั่งให้ปิดกิจการ โดยเน้นย้ำว่าจะต้องจ่ายตรง เป็นเฉพาะกลุ่มธุรกิจ หรือกลุ่มจังหวัดที่ได้รับผลกระทบสูงสุดก่อน หากจำเป็นต้องให้ความรู้การจำหน่ายสินค้าแปรรูปแบบ Delivery ไปยังร้านอาหาร รัฐก็ต้องปฏิบัติอย่างทันท่วงที เพื่อลดผลกระทบของร้านค้า ด้านสมาคมผู้ค้าปลีกไทยและสมาคมศูนย์การค้าไทย มีข้อสรุปให้ทุกศูนย์การค้า รวมถึงร้านค้าในศูนย์การค้าและร้านค้าภาคีเครือข่าย ยกระดับมาตรการคัดกรองและเข้มงวดความปลอดภัยสุขอนามัย พร้อมกำหนดปิดทำการเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา นับตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ นี่นะคะก็คือทางสอทนะคะ ก็เสนอให้รัฐบาลนะคะทำการเพิ่มเงินให้กับโครงการคนละครึ่งนะคะ จากที่ได้รับอยู่ที่คนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็เสนอให้เป็นคนละ ห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะผ่านการอนุมัติหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ